ครับกลับสวัสดีนะนะครับ วันนี้มาหาปลา นากันครับ ปลาช่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับนาชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองตีเลาะๆริมๆตลิ่งดูนะเผื่อจะมีตัวขึ้นกัดครับผม มีแค่มุมเล็กๆนะครับที่ให้พอจะตีเหยื่อได้นะ เดี๋ยวเรา ดูลักษณะหมายครับเป็นประมาณนี้ฮะมีช่องริมๆเดี๋ยวตีเลาะริมฝั่งด้านนี้กันก่อน ผมว่าน่าจะมีตัวดีเมื่อกี้ผมเข้าไปด้านในนะได้มาสี่ห้าตัวนะครับ ไซส์เดียวกันหมดเลย อ่ะลองดูร่องนี้กัน มีตัวให้ รับชมหรือเปล่า ดูหน้าดูหลังก่อน ข้างหลังนี่เป็นต้นไม้นะกิ่งไม้ห้อยตัวลงมานะครับ น้ำก็ไม่ถึงกระใสทีเดียวนะฮะ ชาวบ้านเอางัวมาเข้ามาเลี้ยงอยู่เรื่อยนะครับ ลองตีเลาะริมตลิ่งดู อยู่ริมตลิ่งจริงๆ โอ้ออกมากัดแล้วครับ ไซส์สวยๆเลย นี่ฮะ <coughs> ไซส์งามๆเลยครับ โอ้โหหัวทำไมถลอกมาเลย โอเคเก็บปลาก่อนครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อว่าจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า โอ้แอบอยู่ข้างตลิ่งจริงๆครับ ออกมากัดนะ เดี๋ยวนะครับ ขอจัดระเบียบเหยื่อก่อน เดี๋ยวผมว่าผมไปตามมาฝั่งนู้นดีกว่า สำหรับหมายตรงนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดใหม่กัน ขอบคุณนะนะที่รับชมครับ